ไอซ์ อภิษฎาเคลียร์ปมถูกมองเป็นเมียน้อยเผยเหตุผลทำไมไม่เปิดหน้าสามี มานั่งเปิดใจเล่าหมดเปลือกเป็นครั้งแรกสำหรับไอซ์ อภิษฎากับดราม่าที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่เธอได้ออกมาโพสต์ภาพรูปแหวนเพชร จากนั้นไม่นานก็ได้เผยว่ากำลังตั้งครรภ์ซึ่งประเด็นดังกล่าวถูกเป็นที่พูดถึงอย่างมาก อีกทั้งยังมีดราม่าถูกคนออกมาแฉว่าไอซ์เป็นเมียน้อยและต่างก็สงสัยว่าทำไมไอซ์ถึงไม่เคยโพสต์ภาพกับสามีเลย ซึ่งไอซ์ได้พูดถึงเรื่องดังกล่าวทั้งหมดว่า ตอนอยู่ภูเก็ตเราใช้ชีวิตปกติมาก คุณผู้ชายเวลาเขาไปไหนกับไอซ์เขาชอบนะเขาบอกว่าทำไมฉันมาคนเดียวไม่มีใครต้อนรับฉันเลย ก็บอกเขาขี้เกียจพูดภาษาอังกฤษด้วย เวลาไปไหนคนถ่ายรูปไอซ์แต่ทุกคนเขาน่ารักไงเขาไม่ได้เอาไปโพสต์แต่เราใช้ชีวิตปกติมากเลย จุดเริ่มต้นมาจากที่วุ้นเส้นโพสต์รูปแหวนเพชร จากนั้นเกิดอะไรขึ้น มีคนมาก่อกวนสามีคอยตามหรือโพสต์คนอื่นแบบวุ่นวาย แล้วไอมารู้เรื่องก็บอกว่าช่างเขาเถอะเดี๋ยวเขาเบื่อเขาก็หยุดเองแล้วพอวันหนึ่งเราเริ่มประกาศว่าท้อง ปกติไอไม่ใช่ target เขาคือคุณผู้ชายซึ่งไอไม่เคยเปิดตัวเลยแล้วอยู่ดีๆมันปุ้งปั้งซึ่งอันนี้ไอไม่รู้ว่าเขาคือใคร ไอแค่เดา แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็มาคอมเมนต์ใต้รูปที่ดารามาคุยกับเรา คือก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้ คนก็ไม่ได้มาสนใจอะไรแล้วเพื่อนก็ถามว่าทำไมไม่บล็อกล่ะ เราก็บอกว่าไม่อยากให้ความสำคัญมันเหมือนเราไปกลัวเขาแต่จริงๆเป็นความคิดที่ผิดถ้าเราบล็อกไปตั้งแต่ตอนนั้นก็จบ อาจจะไม่มีเรื่องอะไรด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ไม่อยากให้ค่าช่างมันเถอะ แล้วเขาก็เปลี่ยนหัวชื่อประมาณว่าแชร์สามีกัน นั่นละพอเขาเปลี่ยนหัวชื่อมันตรงจุดนักข่าวเอาไปเล่นได้นะตอนนั้นเราท้องเรารู้สึกว่าแบบใจร้ายจังเลยถ้าเราเป็นคนที่รับมือไม่ได้มันจะมีผลกระทบอะไรกับเด็กคนนี้บ้าง เอาแค่แบบเกิดเรื่องอะไรขึ้นเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนไม่มีความรู้สึก ต่อให้เราบอกว่าเรารับได้แต่มันก็ต้องมีกระทบอยู่ดีไม่มากก็น้อยโชคดีที่มีการสะสมการปฏิบัติธรรมมาทำให้เรามีสติ ถ้าใครเจอแบบนี้สติหลุดอยู่แล้ว คงอยากจะสู้กลับอยู่แล้วแต่ลึกๆเราอยากให้เกียรติตัวเองมากกว่านี้ในการที่เขาคือใครก็ไม่รู้ แล้วถ้าเราออกมาคนที่เขาไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแต่ถ้าคนที่เชื่อต่อให้เราพูดอะไรเราก็เป็นการแก้ตัวนะตอนนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วกันณตอนนั้นเรารู้สึกต่อให้เราชนะก็ไม่คุ้ม สิ่งที่เราจะส่งต่อไปให้ลูกเราไม่คุ้ม และถ้าเรายืนหยัดเรารู้อะไรจริงไม่จริงมันสำคัญกว่าแต่ยากนักที่คนจะเข้าใจแต่ณตอนนั้นทำไมเราต้องไปสู้กับคนนี้ด้วย การที่เราไม่สนใจมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่คนโดนกระทำแล้วว่าจะไม่สนใจแต่ถ้าเราไม่สนใจเราจะมีค่ามากว่าที่เราจะลงไปตอบโต้กับเขา ถ้าวินาทีนั้นไม่ได้ท้องการต่อสู้จะเป็นอีกแบบอาจจะมีตายกันไปข้างหนึ่งก็ได้ ใช้กฎหมายจัดการอีกแบบ เจอคอมเมนต์แง่ลบแบบนี้นานไหม เห็นไอซ์แกร่งๆแบบนี้แต่พอเจอคอมเมนต์ก็ไม่กล้าหรอก ขอพูดตรงนี้แล้วกันเขาไม่เคยขอใครแต่งงานเขาไม่เคยแต่งงานกับใครและเขาไม่กล้ามีลูกกับใครยืนยันเลยว่ามันไม่มีแล้วเรากับเขาไม่ต้องถามอะไรกันด้วยและขอย้ำอีกทีแฟนของไอซ์ไม่เคยแต่งงานมาก่อนไม่เคยมีลูกกับใครไม่เคยขอใครแต่งงาน ช่วงเวลาที่ทำใจยากที่สุดใครเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับไอซ์ พ่อแม่รู้ไหมว่าไอซ์มีกลุ่ม family ค่ะพอเกิดเรื่องขึ้น ไลน์มันเด้งเยอะไปหมดเลยถามว่าจริงไหมเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าใน family ของไอซ์ส่งมาว่าไม่ต้องกลัวพ่อแม่คิดมากนะลูกพ่อแม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่าเครียดนะลูกนึกถึงตัวน้อยนะไม่มีประโยคคำถามเช่นนะว่าจริงไหมเกิดอะไรขึ้นเรื่องมันเป็นยังไงไม่มีคำถามอะไรแบบนี้เลยเรารู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะน้ำตาคลอแต่เรารู้สึกโชคดีมากเลยที่ได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวนี้เขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าต้องมาตอบคำถามเขาหรือทำให้เราหนักใจอะไรเลยถ้าเป็นครอบครัวอื่นจะมาถามให้เล่าให้พ่อแม่ฟังหน่อยแต่กับครอบครัวเราบอกว่าไม่ต้องเครียดนะ สามีเริ่มจีบไอซ์ยังไงเข้ามามีเพื่อนแนะนำคุณก้องไฮนี่แหละค่ะเอาจริงๆต้องขอบคุณเขาเพราะตอนนี้ไอซ์มีความสุขพอเรามีความสุขเราไม่ใช่สายเปล่าประกาศมากมายแต่เขาทำให้ไอซ์รู้สึกโชคดีคุณก้องก็อยากให้เพื่อน happy คือเริ่มจากเขาโพสต์รูปเราลง IG แล้วคุณผู้ชายเขาเป็นเพื่อนกันก็มาทักใน IG ตอนแรกเราไม่ชอบฝรั่งเลยเราไม่เคยมีแฟนฝรั่งเลยตอนแรกเราจะไม่ไปเพราะรู้สึกไม่ชอบไปก็ไม่ชอบอยู่ดีโควิดด้วยไม่อยากมีแฟนฝรั่งเราก็ cancel เขาไป2 รอบเพื่อนบอกให้ไปหน่อยมันน่าเกลียดจะได้จบจบไปพอไปก็รู้สึกไม่ได้น่ากลัวแต่รู้สึกชอบซึ่งไม่รู้ว่าความชอบนี้มันมายังไงไม่ใช่รักแรกพบแต่มันค่อยๆซึมและรู้สึกว่าคบแฟนฝรั่งมันไม่ได้แย่ เราชอบที่เขามีภาวะผู้นำในชีวิตที่เรามีประสบการณ์ความรักมา วันหนึ่งถ้าเราถึงเวลาที่ใช่เราจะรู้เองว่าเราอยากได้คนแบบไหนสุดท้ายเราเจอคนที่อยากได้เป็นพ่อของลูกเรารู้สึกเซ็กซี่จังเลยแล้วทำยังไงอยากเป็นผู้นำแต่ก็มาถามตัวเองว่าอยากเป็นผู้นำไปตลอดชีวิตหรือเปล่าก็ต้องปรับปรุงตัวเองแต่ไม่ใช่ปรับเพื่อที่อยากจะได้ผู้นะแต่ปรับปรุงเพื่อให้ใช้ชีวิตในโลกนี้ได้จริงเพราะว่าถ้าเราชอบคนไทยนี้แต่เราก็ทิ้งความเป็นตัวเองไม่ได้หรอกเราก็ต้องปล่อยให้เขาเป็นผู้นำเราและในบางเรื่องเราก็ต้องคุยกันว่าเธอต้องให้เกียรติเราเป็นผู้นำในบางเรื่องเหมือนกัน เขาบอกว่าสามีของไอซ์เป็นเศรษฐีของฝรั่งเศสมีบริษัทอายุ100 กว่าปี ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่จริงๆเขาก็มาจากครอบครัวที่มีเงินของเขาแต่ไม่ได้ติดท็อป 5 ของโลกแต่มันคือการที่เขาลือแต่ถามว่าเขามาจากบริษัทที่ครอบครัวแบบเป็น100 ปีอันนี้มีแต่ไม่ใช่ขนาดนั้นเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบฉันรวยซื้อทุกอย่างเราชอบที่เขาใช้ความคิดทุกอย่างมีเหตุผล ชอบอะไรในความเป็นเขามากที่สุดก็ชอบทุกอย่างในตัวเขาแต่ถ้าเด่นมาเลยเราจะรู้สึกว่าต่อให้วันนี้เขาไม่มีเงินความรู้ความสามารถอะไรที่เขามีเขาจะเป็นผู้นำครอบครัวให้เราได้บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นคนไม่อยากออกสื่อขนาดนั้นแต่พอไอได้ไปเจอครอบครัวเขาไอรู้ว่าคนเราเกิดมาโดนเลี้ยงดูไม่เหมือนกันแต่ครอบครัวของเขาความ luxury ของเขาคือ privacy แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันไงเพราะเขาเป็นแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่ตัวเขาครอบครัวของเขาทำให้เรารู้ว่าเขาถูกเลี้ยงมาแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ไอให้เขาได้คือ respect เขาให้เกียรติเขาและเข้าใจเขาว่าเราจะเอาอะไรเป็นที่หลักอยากให้คนในโลกโซเชียลเข้าใจเราแล้ว happy หรือเอาครอบครัวของเราเข้าใจเขาแล้วให้เขา happy ไอรู้สึกว่าการแต่งงานสำหรับไอมันคือภาระไอคุยเล่นกับเขาตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ต้องมีงานนะ เอางบทั้งหมดมาซื้ออะไรให้ฉันแล้วกันไอรู้สึกว่าตัวไอเองมีความทรงจำเป็นภาพ มีรูปถ่ายแปะบ้านก็คือเท่านั้นสำหรับเราถ้าจะต้องจัดงานจริงๆไอเครียดมากกว่า happy ก่อนที่จะมีน้องไอก็ plan เลยนะโทรปรึกษากับเพื่อนแล้วเขาก็แนะนำให้ไปหาหมอเพื่อนก็ถามว่าจะมีลูกเลยเหรอเราก็บอกว่าอายุเท่านี้แล้วมีไปเถอะเพื่อนก็ถามว่าเอาเลยเหรอไม่ต้องมีพิธีเหรอคือเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากขนาดนั้นเรารู้สึกว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปเราคิดว่าการอยู่กันให้รอดมันสำคัญที่สุดนี่คือชีวิตจริงที่สำคัญกว่างานวันนั้น ส่วนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยเรื่องความรักเพราะหมอลักษณ์ใช่ไหม ว่าไม่ได้คือเรื่องท้องเรื่องอะไรเขาเป็นคนบอกไอเองหมอลักษณ์เขาบอกว่าอายุ36ระวังนะจะท้องแต่ดวงของไอไม่สามารถเข้าทางตรอกออกทางประตูได้ถ้าไปตามเกณฑ์จะพังนะดวงเราไม่ใช่เมียน้อยใครนะแต่แค่มีดาวดวงนี้ถ้าเปิดมันจะไม่ได้ถ้ามีงานแต่งใหญ่ก็จะไม่รอดถ้าจะจัดงานต้องงานเล็กๆก็พอได้อย่างจัดงานขึ้นบ้านใหม่แต่อย่าบอกใครว่าเป็นงานแต่งงานแล้วดวงตอนมีลูกจะมีปัญหาซึ่งพอประกาศว่าท้องปุ๊บก็มีเรื่องดราม่าขึ้นมาทันที ตอนแรกเราไม่ชอบฝรั่งเลยเราไม่เคยมีแฟนฝรั่งเลยตอนแรกเราจะไม่ไปเพราะรู้สึกไม่ชอบไปก็ไม่ชอบอยู่ดีโควิดด้วยไม่อยากมีแฟนฝรั่งเราก็ cancel เขาไป2 รอบเพื่อนบอกให้ไปหน่อยมันน่าเกลียดจะได้จบจบไปพอไปก็รู้สึกไม่ได้น่ากลัวแต่รู้สึกชอบซึ่งไม่รู้ว่าความชอบนี้มันมายังไงไม่ใช่รักแรกพบแต่มันค่อยๆซึมและรู้สึกว่าคบแฟนฝรั่งมันไม่ได้แย่ เราชอบที่เขามีภาวะผู้นำในชีวิตที่เรามีประสบการณ์ความรักมา วันหนึ่งถ้าเราถึงเวลาที่ใช่เราจะรู้เองว่าเราอยากได้คนแบบไหนสุดท้ายเราเจอคนที่อยากได้เป็นพ่อของลูกเรารู้สึกเซ็กซี่จังเลยแล้วทำยังไงอยากเป็นผู้นำแต่ก็มาถามตัวเองว่าอยากเป็นผู้นำไปตลอดชีวิตหรือเปล่าก็ต้องปรับปรุงตัวเองแต่ไม่ใช่ปรับเพื่อที่อยากจะได้ผู้นะแต่ปรับปรุงเพื่อให้ใช้ชีวิตในโลกนี้ได้จริงเพราะว่าถ้าเราชอบคนไทยนี้แต่เราก็ทิ้งความเป็นตัวเองไม่ได้หรอกเราก็ต้องปล่อยให้เขาเป็นผู้นำเราและในบางเรื่องเราก็ต้องคุยกันว่าเธอต้องให้เกียรติเราเป็นผู้นำในบางเรื่องเหมือนกัน เขาบอกว่าสามีของไอซ์เป็นเศรษฐีของฝรั่งเศสมีบริษัทอายุ100 กว่าปี ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่จริงๆเขาก็มาจากครอบครัวที่มีเงินของเขาแต่ไม่ได้ติด top 5 ของโลกแต่มันคือการที่เขาลือแต่ถามว่าเขามาจากบริษัทที่ครอบครัวแบบเป็น100 ปีอันนี้มีแต่ไม่ใช่ขนาดนั้นเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบฉันรวยซื้อทุกอย่างเราชอบที่เขาใช้ความคิดทุกอย่างมีเหตุผล ชอบอะไรในความเป็นเขามากที่สุดก็ชอบทุกอย่างในตัวเขาแต่ถ้าเด่นมาเลยเราจะรู้สึกว่าต่อให้วันนี้เขาไม่มีเงินความรู้ความสามารถอะไรที่เขามีเขาจะเป็นผู้นำครอบครัวให้เราได้บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นคนไม่อยากออกสื่อขนาดนั้นแต่พอไอได้ไปเจอครอบครัวเขาไอรู้ว่าคนเราเกิดมาโดนเลี้ยงดูไม่เหมือนกันแต่ครอบครัวของเขาความ luxury ของเขาคือ privacy แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันไงเพราะเขาเป็นแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่ตัวเขาครอบครัวของเขาทำให้เรารู้ว่าเขาถูกเลี้ยงมาแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ไอให้เขาได้คือ respect เขาให้เกียรติเขาและเข้าใจเขาว่าเราจะเอาอะไรเป็นที่หลักอยากให้คนในโลกโซเชียลเข้าใจเราแล้ว happy หรือเอาครอบครัวของเราเข้าใจเขาแล้วให้เขา happy ไอรู้สึกว่าการแต่งงานสำหรับไอมันคือภาระไอคุยเล่นกับเขาตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ต้องมีงานนะ เอางบทั้งหมดมาซื้ออะไรให้ฉันแล้วกันยิ้มไอรู้สึกว่าตัวไอเองมีความทรงจำเป็นภาพ มีรูปถ่ายแปะบ้านก็คือเท่านั้นสำหรับเราถ้าจะต้องจัดงานจริงๆไอเครียดมากกว่า happy ก่อนที่จะมีน้องไอก็ plan เลยนะโทรปรึกษากับเพื่อนแล้วเขาก็แนะนำให้ไปหาหมอเพื่อนก็ถามว่าจะมีลูกเลยเหรอเราก็บอกว่าอายุเท่านี้แล้วมีไปเถอะเพื่อนก็ถามว่าเอาเลยเหรอไม่ต้องมีพิธีเหรอคือเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมากขนาดนั้นเรารู้สึกว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปเราคิดว่าการอยู่กันให้รอดมันสำคัญที่สุดนี่คือชีวิตจริงที่สำคัญกว่างานวันนั้น ส่วนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยเรื่องความรักเพราะหมอลักษณ์ใช่ไหม ว่าไม่ได้คือเรื่องท้องเรื่องอะไรเขาเป็นคนบอกไอเองหมอลักษณ์เขาบอกว่าอายุ36ระวังนะจะท้องแต่ดวงของไอไม่สามารถเข้าทางตรอกออกทางประตูได้ถ้าไปตามเกณฑ์จะพังนะดวงเราไม่ใช่เมียน้อยใครนะแต่แค่มีดาวดวงนี้ถ้าเปิดมันจะไม่ได้ถ้ามีงานแต่งใหญ่ก็จะไม่รอดถ้าจะจัดงานต้องงานเล็กๆก็พอได้อย่างจัดงานขึ้นบ้านใหม่แต่อย่าบอกใครว่าเป็นงานแต่งงานแล้วดวงตอนมีลูกจะมีปัญหาซึ่งพอประกาศว่าท้องปุ๊บก็มีเรื่องดราม่าขึ้นมาทันที